คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันให้ดีใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดทำให้พืชผักของเราใบเขียวใบงามบำรุงดินทำให้ดินร่วนซุยป้องกันแมลงด้วยค่ะนะคะยายปางก็จะพามาบำรุงพืชผักสวนครัวนะคะแบบวิธีง่ายๆเลยค่ะ บำรุงไปด้วยแล้วก็ป้องกันแมลง ไปด้วยค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะที่ยายปานเก็บไว้เช้าเย็นเนาะก็ประมาณห้าลิตรค่ะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ น้ำส้มควนไม้ค่ะ ส่วนน้ำซาวทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะแข็งแรงใบเขียวใบงามทำให้ดินของเราร่วนซุยนะคะน้ำซาวข้าวมีประโยชน์มากเลยค่ะอย่าทิ้งนะคะเวลาล้างข้าว ให้เก็บเอาไว้เลยนะคะยายปานก็จะใช้เกลือนะคะเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชผักของเราค่ะ ยายปานก็จะเอาใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณนี้ ใช้น้ำส้มควนไม้นะคะป้องกันแมลงหนอนเพี้ยต่างๆเนาะ ยายปางก็จะใช้ห้าช้อนโต๊ะค่ะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็คนนะคะให้เกลือละลาย ให้เข้ากันให้ดีอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะยายปังก็เตรียมน้ำไว้นะคะสิบลิตรค่ะ เราก็จะเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปเลยนะคะ รวมกับน้ำซาวข้าวด้วยก็ประมาณ สิบห้าลิตรเนาะน้ำซาวข้าวห้าลิตรน้ำสิบลิตรค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะบำรุงดินทำให้ดินของเราร่วนซุยทำให้พืชผักของเราลำต้นแข็งแรง ใบเขียวใบงามค่ะ ผักชีนะคะยายปานใช้เมล็ดหว่านเอาไว้นะคะแปลงเล็กๆนะคะ ลำต้นแข็งแรงมากเลยแล้วก็ใบเขียวใบงามนะคะยายปางก็จะใช้รดอีกครั้งนะคะ ยายปางก็จะใช้รดนะคะอาทิตย์ละสองหรือสามครั้งค่ะใช้รดบ่อยๆได้นะคะสูตรนี้ค่ะ มะเขือเทศนะคะ กำลังติดดอกเลยค่ะใช้รดได้เลย กำลังออกดอกเลย ที่ยายปานใช้บำรุงเอาไว้นะคะ ใบเขียวใบงามมากเลยค่ะ ป้องกันพวกแมลงได้ด้วยนะคะ ทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วย พืชผักเขียวงามปลอดสารพิษด้วยค่ะ สูตรง่ายมากเลย ลองทำใช้ดูนะคะ พืชผักของเราโตไวด้วยค่ะยายปานใช้บำรุงเอาไว้นะคะ ใช้รดอาทิตย์ละสองหรือสามครั้งค่ะ หรือจะใช้รดบ่อยๆได้เลยนะคะ น้ำซาวข้าวของเรามีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ลองทำใช้ดูค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ